สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณชินนะฮะอยู่ในลีก Tiberium 2 นะเล่นเป็น Commander Jackson นะฮะ สู้กับคุณโอมานะฮะฝั่งสีแดงนะครับอยู่ในลีก Gold 1นะฮะเอ้ยไม่ใช่Master 1นะฮะเล่นเป็น Commander ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะเอ้ยผมลืมชื่อ Commander คนนี้ แม็กนิวปะ เออ น่าจะใช่นะฮะอ่ะ ประมาณนี้อ่ะในตานี้นะก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Bullseye นะฮะเป็น แมชgdi Mirror Match นะฮะซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ออกเป็น War Dog ออกมาเหมือนกันเลยนะฮะ War Dog ราคา 10 บาทนะฮะเป็นหุ่นยนต์หมาเอาไว้เคลียร์ฝูงทหารนะส่วนฝั่งสีแดงนี่ก็เน้นไปที่ทหาร missile เอ้ยสีน้ำเงินนะฮะเน้นไปที่ทหาร missile นะ แล้วก็ออก Predator มาอัดใส่กันอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหสุดนิวเคลียร์ เมื่อกี้สลับสีไปมานะฮะแล้วตอนนี้ยังไงครับฝั่งสีแดงได้เปรียบนะฮะสีแดงคุณไม่เข้าไปคุมแพลตฟอร์มด้านหน้าเรียบร้อยสิครับลักษณะนี้ฝั่งสีน้ำเงินเดินผ่านเลยนะฮะตอนนี้ยังไงครับรู้สึกว่าฝั่งสีแดงโอ้โหกำลังได้เปรียบนะแล้วตอนนี้ออก Jump Jet Trooper มาแล้วนะฮะยังไงครับอ้าววางกับดักนะฮะลด speed นะนี่เป็นกับดักของฝั่งสีแดงนะฮะ ตรงนี้ โอ้โหฝั่งสีน้ำเงินใช้ buff ให้กับตัว Predator นะฮะ แล้วตอนนี้ รู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายนี้ก็จะมีรถเก็บแร่คนละคันนะฮะ ฝั่งละคันนะฮะตอนนี้กลายเป็นฝั่งสีน้ำเงินนะที่จะได้ยิงนิวเคลียร์นะครับผมโอ้โห เกมพลิกนะฮะไปแล้วครับลูกแรกนะฮะลงเต็มๆนะที่ฐานของคุณโอมาฝั่งสีแดงนะฮะ นะครับและคราวนี้ยังไงฮะฝั่งสีแดงก็เหมือนจะเอาคืนนะตอนนี้โอ้โห Predator อย่างเยอะเลยนะฮะ ยังไงครับฝั่งสีแดงก็เคลียร์ไปได้นะแต่ว่าสีน้ำเงินก็ออกมาใหม่นะฮะ จังหวะนี้มี War Dog อยู่นะฝั่งสีแดงบริเวณซ้ายล่างนะแต่ว่า War Dog มันเข้าระยะยิงของ Predator พอดีนะฮะแตกสิครับลักษณะนี้ โอ้โหเอา Predator ฝั่งสีแดงแตกไปแล้วด้วยนะตอนนี้ฝั่งน้ำเงินส่งทหาร missile เข้ามารุมถึงนะฮะ แล้วฝั่งสี น้ำเงินเดียวนะฝั่งสีน้ำเงินคุณ มันชื่ออะไรนะ Shockwave Trooper นะฮะเอามาเคลียร์ ทีม sniper นะของฝั่งสีแดงนะโอ้โหเป็น unit ที่นานๆทีจะได้เห็นนะทีม sniper นะฮะ sniper ก็เอาไปเคลียร์ทหารราบ นะฮะ ยิงไกลได้น่าจะ2หรือ3ช่องเนี่ยผมจำไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่กำลังจะได้ยิงจรวด missile อีกลูกหนึ่งนะจรวดนิวเคลียร์นะฮะตรงนี้ต้องคุมโซนดีๆนะโอเคปล่อยออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตูมนะฮะฝั่งสีแดงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะโอ้โห สีน้ำเงินจริงๆสีน้ำเงินนี่เกือบจะไม่ได้ยิงลูกนี้นะมันอีกนิดเดียวจริงๆนะ นิดเดียวเลยนะแต่ว่าที่ได้ยิงเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาส่ง Predator ขึ้นไปคุมแพลตฟอร์มได้พอดีนะ ป้องกันไว้ไม่ให้ฝั่งสีแดงเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรนะขัดขวางได้นะ สรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณชินนะฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ